สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับมาอยู่กับเกม Indigo Park ครับสำหรับในวันนี้ครับเรามาพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่ผมไม่ได้พูดถึงในตอนที่ผมเล่นเกมนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมินิเกมที่เล่นจากตู้เกม ข้อมูลจากของชำร่วยทุกชิ้น และก็รวมไปถึง Easter Egg บางอย่างที่ผมนั้นอาจจะไม่ได้เจอในการเล่นครั้งแรกนะครับ และบางอย่างที่คาดว่าน่าจะเป็น Easter Egg จริงๆที่ผมเคยพูดไปแล้ว ก็จะมารวมในคลิปนี้ทั้งหมดเลยครับเผื่อเอาไว้ว่าในตอนที่เราเล่น chapter สอง ไปแล้ว มันอาจจะมีข้อมูลตกหล่นหรือว่ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจ คลิปนี้ก็จะมีไว้เพื่อสิ่งนั้นนั่นแหละครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาแบบ soft ๆก่อนละกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากๆครับ นั่นคือในตอนเริ่มเกมเลยเนี่ย ตัวเอกจะได้เข้าไปยังห้องห้องหนึ่งใช่ไหม และแลมรี่เนี่ยก็ทำการบอกกับเราว่า ตัวเอกของเรานั้นเป็นลูกค้าคนแรกที่กลับมาในช่วงประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งพอเรามาคำนวณเรื่องปีแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราได้รู้ว่าสวนสนุก Indigo Park แห่งนี้ได้ปิดตัวไปประมาณ แปด ปีได้แล้วครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ตัวเอกของเรานั้นถึงได้มาที่สวนสนุกแห่งนี้ในวันครบรอบ แปด ปีของการปิดตัวไปของ Indigo Park แบบพอดิบพอดีมากๆ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าตัวเอกของเรานั้นน่าจะมีความสำคัญหรือว่ามีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับสวนสนุกแห่งนี้เป็นอย่างแน่ แต่ความเป็นจริงแล้วมันมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนมากไปกว่านั้น และข้อมูลมันจะอยู่ใน intro ตอนเริ่มเกมของเกมนี้เลยครับ ซึ่งมันจะเป็นการพูดถึงสาเหตุที่ตัวเอกเนี่ยได้เข้ามาที่สวนสนุกแห่งนี้ จุดแรกที่เราจะมาสนใจเลยก็คือตรงนี้ครับ มันเป็นจุดที่เราจะได้เห็นหน้าของตัวเอกเป็นครั้งแรก แล้วก็มี Post-it ได้เขียนว่า Power in Park ก็คือเอาง่ายๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันมีอยู่ว่า จู่ๆสวนสนุก Indigo Park เนี่ยก็มีไฟติดขึ้นอย่างเป็นปริศนาครับ ทั้งที่สวนสนุกร้างนี้มันปิดไปแล้วถึง แปด ปีด้วยกัน นอกจากนี้ครับเว็บไซต์ Indigo Park ก็ยังสามารถเข้าได้แบบปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทุกอย่างมันเริ่มไม่ make sense ครับ ตัวเอกก็เลยอยากจะลองเข้าไปสักหน่อย ภายหลังครับเราได้รู้ว่าตัวเอกของเราชื่อว่าเอ็ดนะ ซึ่งก็มาจากตอนที่เอ็ดนั้นกำลังคุยกับเพื่อนสาวของเขาครับที่มีชื่อว่าลอร่า โดยถ้าสรุปคร่าวๆเลยก็คือ ทั้งสองคนนี้เคยบุกเข้าไปในสถานที่รกร้างมาก่อน และก็สร้างเรื่องไม่ดีมาครับในรอบนี้ตัวเอกของเราที่ชื่อว่าเอ็ดเนี่ยอยากจะชวนลอร่าไปที่ Indigo Park เนื่องจากว่าไฟจู่ๆมันก็ติดขึ้นมาแบบปริศนาแต่ว่ารอบนี้ลอร่าขอผ่านไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเธอจะไปแน่ๆ แล้วก็มีการ mention เล็กน้อยว่า Indigo Park นั้นเป็นสวนสนุกที่ทั้งสองคนนี้เคยไปในตอนสมัยเด็กครับ ดังนั้นสรุปเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆเลยก็คือ ตัวเอกของเราที่ชื่อว่าเอ็ดนั้นก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับ ที่อยากจะทำอะไรบางอย่างตามภาษาวัยรุ่นอยากลองของ ก็คือเข้าไปยังสวนสนุกร้างครับ ที่จู่ๆเนี่ยไฟก็เปิดขึ้นอย่างเป็นปริศนาหลังจากการปิดตัวไปแล้วถึง แปด ปีด้วยกัน ดังนั้นเรื่องราวของตัวเอกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ครับ แต่ในทางกลับกัน เรื่องราวในสวนสนุกแห่งนี้มันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องในตัวเกมนี้เป็นอย่างมาก ทั้งสาเหตุการปิดตัวลงของสวนสนุกแห่งนี้ ทำไมเหล่ามาสคอตถึงมีชีวิตขึ้นมาได้ แล้ว เอ ไอ ที่มีชื่อว่าแลมรี่เนี่ยมันถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปใน chapter ที่ สอง หรือว่า chapter ต่อไปเรื่อยๆ ใน Indigo Park นั่นเอง พอมาพูดถึง Indigo Park แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับผมนะ ก็คือ Outro หรือว่าเครดิตของตัวเกมนี้ครับ เพียงแค่ chapter แรกเท่านั้น เขาก็จริงจังมากถึงขนาดที่ว่าทำเพลงที่มีชื่อว่า Indigo Park ให้เราได้รับฟังกันเลยทีเดียวครับ และ Easter Egg ที่อาจจะสานต่อไปถึงเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกมนี้เลย ก็คือตรงนี้นั่นแหละครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วการขึ้นเครดิตไปพร้อมๆกับการร้องเพลงเนี่ย น้อยเกมมากที่ทำในรูปแบบนี้ครับ แต่ว่าหนึ่งในเกมที่มีความเหมือนกัน และผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจกับเกมนี้มากๆเลย ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Portal เอาง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ฟังเครดิตนี้ก็รู้แล้วว่าเกม Indigo Park ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Portal มาแบบเต็มเปี่ยมมากๆ
The people who are still alive.
แต่ประเด็นก็คือเรื่องราวของ Indigo Park กับ Portal เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เอ ไอ ครับ โดยสำหรับเกม Portal นั้น เอ ไอ ของตัวเกมนี้จะมีชื่อว่า GLaDOS ก็คือการจัดสรรด่านครับ เอาง่ายๆ
Oh good, that's back online.
คือเตรียมด่าน และให้ตัวเอกเนี่ยทำการเล่นด่านนั้นๆ
I'll start getting everything else working while you perform this first simple test.
และผ่านไปให้ได้ ประมาณนี้ส่วน Indigo Park เอ ไอ ของเราที่มีชื่อว่า Lamry จะเป็นคนคอยช่วยเหลือตัวเอก ให้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย แล้วก็คอยบอกข้อมูลอะไรที่เราอยากจะรู้ประมาณนั้น และด้วยความเหมือนกันแบบนี้ครับ ผมเลยทำการคาดเดาอนาคตว่า ในตอนท้ายครับ แลมรี่ เอ ไอ ของเรานั้นจะทรยศเราด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างครับ และเราเนี่ยก็ต้องกำจัดแลมรี่ในภายหลังนั่นเอง การกำจัดนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ถึงตายครับ เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้รู้สึกแบบ critical บาดเจ็บมากๆ จนแลมรี่ต้องมาเปิดเผยความจริงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อ Indigo Park นะ และเราก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือเขาอีกทีนึง และหลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนกันประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งมันจะเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนั่นแหละครับ ซึ่งพอพูดถึงแลมรี่แล้วเนาะ ผมขอพูดถึงห้องน้ำนี้กันหน่อยละกันนะครับ ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยห้องน้ำนี้ก็เป็นเพียงแค่ห้องน้ำปกตินั่นแหละครับ ที่มีตุ๊กตาแลมรี่วางไว้อยู่ในห้องน้ำผู้หญิงเนาะแต่ว่าในเวอร์ชัน Early Development ก็คือก่อนที่เขาจะมาปล่อยจริงให้กับเราได้เล่นกันเนี่ย มันมี Easter Egg หนึ่งครับที่เขาทำการใส่ไว้ในเกม และนั่นก็คือ Skibidi Lamry ครับ ซึ่งมันก็คือ Lamry ที่อยู่ในโถส้วมนั่นแหละครับ ประมาณนั้น ถือว่าเป็น Easter Egg ที่เจ๋งดี และน่าจะมีจริงๆในตัวเกมเต็มเนาะ แต่ว่าน่าเสียดายครับ อาจจะเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรบางอย่าง เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ปล่อยมาในเวอร์ชั่นจริงนั่นเองต่อมาคือ Easter Egg เล็กๆ แบบเล็กมากๆครับ ก็คือ Easter Egg เปียโนเนาะ คือเราเนี่ยสามารถกดเปียโนได้ และมันจะเล่นเพลง Indigo Park แบบนี้เลยครับ สิ่งต่อมาที่จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับนั่นคือการปรากฏตัวของมอลลี่มาคอแล้วก็ลอยเนาะแต่การปรากฏตัวครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงในตอนที่ตัวเอกนั้นต้องหนีมอลลี่มาคอนะครับหรือว่าตอนที่ลอยเนี่ยกำลังตะปบตัวเอกอยู่การปรากฏตัวในครั้งนี้ผมหมายถึงการที่มาสคอตทั้งสองตัวนี้กำลังแอบมองเราอยู่ใกล้ๆนั่นเองผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ Indigo Park มีความพิเศษมากกว่าเกมอื่นๆและก็เป็นสาเหตุที่หลายๆคนชื่นชอบเกมนี้มากๆเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คือฟีเจอร์เล็กๆฟีเจอร์นี้นั่นแหละครับเพราะว่าฟีเจอร์เล็กน้อยเพียงเท่านี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถรู้สึกได้เลยว่าในการเดินทางย่างก้าวอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเลยและดูเหมือนว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่แอบจ้องมองเราอยู่ตลอดครับถึงแม้ว่าฟีเจอร์นี้มันจะเป็นเหมือนดาบสองคมเพราะว่าถ้าเราเผลอมองไม่เห็นขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะพลาดไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าใครได้เจอมันแล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกกดดันกังวลแล้วก็ลุกลี้ลุกลนทำการตามหาอยู่ตลอดเวลาว่ามีใครสักคนหนึ่งทำการแอบมองเราอยู่หรือเปล่า และพอผมกลับไปเล่นเกมนี้อีกหนึ่งรอบมันก็ทำให้ผมได้รู้เลยว่าตัวมอลลี่มาคอนั้นเธอทำการแอบมองเราอยู่หลายรอบมากๆโดยในจุดแรกเลยก็คือในระหว่างที่ตัวเอกของเรานั้นกำลังเดินไปขึ้นรถไฟของแลมรี่ที่มีชื่อว่าแลมรี่เรลโรด
Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride.
และหลังจากนี้มอลลี่จะโผล่มาแบบรัวๆเลยครับจุดต่อมาก็คือจุดที่แลมรี่ได้คุยกับมอลลี่มาคอครับเรียกได้ว่านอกจากเสียงของมอลลี่แล้วตัวจริงก็โผล่มาเหมือนกัน
Why, you only crashed into six barns this week.
I'm not crashing, Rambley.
และอีกจุดหนึ่งก็คือตอนที่แลมรี่ได้เจอกับลอยครับเรียกได้ว่าในครั้งนี้มอลลี่อยู่ใกล้มากๆคือแทบประชิดเลยก็ว่าได้
Do not shame me with that common folk name. I am the proud, the prestigious, the professional Lloydford L. Lion, actor extraordinaire!
Great act, Lloyd.
Of course it was! I'm the
ลองคิดดูสิครับในขณะที่เราเนี่ยกำลังดูลอยแล้วก็แลมลี่เถียงกันอยู่เนี่ยด้านหลังของเรานั้นมอลลี่ก็ได้แอบมองเราในระยะที่ใกล้ชิดมากๆเป็นประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุกมากๆเลยแหละครับส่วนในท่อสไลด์นี้ผมเปิดให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก่อนหน้านี้เนาะก็ขอข้ามกันไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ mention เล็กน้อยครับปากของมอลลี่มาคอเนี่ยเหมือนจะมีเลือดไหลอยู่ด้วยนะไม่รู้ว่าแอบไปกินใครมาก่อนหน้านี้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สร้างความน่ากลัวได้ดีอยู่พอสมควรเลยต่อมาก็คือลอยครับโดยเขาก็ทำการแอบมองเราอยู่รอบหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังหาวิธีครับที่จะทำการตะปบเราโดยที่เราไม่รู้ตัวให้ได้ และนี่ก็คือประมาณส่วนหนึ่งครับที่เหล่ามาสคอตเนี่ยแอบมองเราอยู่ห่างๆ บางทีก็ใกล้บ้างไกลบ้างประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ผมก็มั่นใจส่วนหนึ่งครับว่าผมอาจจะเอา footage มาไม่ครบ อาจจะมีอีกหลายจุดเลยแหละที่ผมพลาดไป เพราะว่าในบางครั้งที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงอะไรที่มันไม่ควรจะได้ยินครับ อย่างเช่นเสียงสปริงทั้งที่ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นสปริงด้วยซ้ำ หรือว่าเสียงที่ลอยเดินทั้งที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าลอยเนี่ยกำลังเดินอยู่ตรงไหนเลย ซึ่งเหล่านี้ครับมันสร้างความกังวลให้กับเราได้นะ ยิ่งถ้าเราเห็นไปแล้วรอบนึงว่าลอยเนี่ยเคยแอบมองเราอยู่นะ หรือว่ามอลลี่เนี่ยเคยแอบมองเราอยู่หลายรอบ มันก็สร้างความน่ากลัวได้ดีเลยแหละครับพอมาพูดถึงลอยไปแล้วเนี่ยก็ขอย้อนกลับมานิดนึงละกัน ในตอนสถานีแรกของแรมลี่เรลโรด ถ้าเราทำการหันหลังกลับไปเนี่ยเราจะได้เห็นรูปของแรมลี่กับลอยด้วยครับ ซึ่งมันเป็นการบอกในๆหรือเปล่าว่าความจริงแล้วแรมลี่กับลอยเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วล่ะ แล้วก็น่าจะสนิทกันด้วยก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าสาเหตุที่แรมลี่มาเกลียดลอยในภายหลังเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ทราบ ต้องรอดูกันในอนาคตเนาะ และถ้าไม่พูดถึงตัวละครนี้เขาก็คงจะเหงาเกินไปครับกับฟินลี่คือในตอนที่ผมทำการเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมไม่ได้เห็นหน้าฟินลี่ขนาดนั้นครับ รอบนี้ผมก็เลยพาทุกคนเนี่ยมาเห็นพร้อมๆกันเลย
But please don't tap the glass. Never really know what lies beneath the surface.
จากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าฟินลี่เนี่ยเป็น sea serpent ครับ หรือว่าเป็นงูทะเลยักษ์นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น fun fact ละกันเนาะ ต่อมาครับเราจะมาพูดถึงมินิเกมกันละโดยในก่อนอื่นครับผมขอเล่นมินิเกมนี้ในรูปแบบปกติก่อนละกัน ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันก่อนเนาะ มาแล้วครับ โอ้ไม่นะ เครื่องบินของมอลลี่ตกอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในแลมเบอรี่วูด ฉันต้องตามหาเธอและดูว่าเธอโอเคหรือเปล่า อันนี้คือเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ โอเค ดูซิว่าเกมเป็นยังไงนะฮะ ก็คือเราจะได้รับบทเป็นแรมรี่นะครับ แล้วก็กระโดดไปมานะ โอเค โอ้ยมันมันค่อนข้างลื่นๆอยู่นะ ฮึบ อึบโอเค ผมคิดว่าเราจะเก็บอ่าเบอร์รี่ให้ครบแล้วกันเนาะ อันนี้ต้องเหยียบไหม อ่า ประมาณนี้ กิ้ว อืม ลงไปด้านล่างได้ไหม โอ้เออลงไปด้านล่างไม่ได้นะครับ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะฮะ ผมคิดว่าผมน่าจะ อ่า <laughs> มันลื่นอ่ะ มันลื่น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโทษทีฮะ ไปตามหาเธอกัน มอลลี่ เธออยู่ไหน มอลลี่ โอเค อุ้ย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 เกือบไปละเกือบไปละ ตีสกันไปหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็กระโดดอืมอีกหนึ่งทีเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเก็บอ่า ไอเบอร์รี่ให้นี้ให้หมดนะครับ ชื่ออะไรนะแลมเบอรี่ใช่ไหมเออนะครับ โอเค ไป ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ชุบ อืม ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สกัง แกมารักกันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ อ่า ถ้าเขาไม่สู้กับเรา เราก็ไม่สู้กับเขานะครับ ปล่อยให้ อ่า เขารักกันดีกว่านะ ไปแล้ววู้ฮู้ โอ้ย โอเค อันนี้มาตรงไหนเนี่ย เอาอุ้ย น้ำน้ำน้ำครับ ระวัง ระวังด้วยนะฮะทุกคน บอกใครวะเนี่ย ไปกันต่อครับ ชึบชึบอืม มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ท่ออีกแล้วครับ ขอนไม้ท่อ ท่อขอนไม้ วู้ฮู้ อุ้ย โอเค เอองั้นเราไปทางขวาต่อแล้วกันนะฮะ ขวายาวๆไปครับ เฮ้ย นี่ไง มอลลี่ มอลลี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มอลลี่พูดว่าอ๋อ ให้หวัดดีแรมรี่ ฉันบินมาที่ ป่านี้แต่จู่ๆฉันก็มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ซาเลมครับ ดูเหมือนว่าม่านควันของฉันจะทำให้เธอตกลงมาที่นี่สินะ ซาเลม กะไว้แล้วว่าต้องเป็นเธอ ที่เป็นเบื้องหลังทั้งหมดนี่ ไอ้เจ้าสกังบ้าปล่อยเธอไปนะ ไม่ดีกว่า เอางี้ ฉันขอลองทดสอบยาของฉันหน่อยละกันนะ ฉันเบื่อจะเอาไปให้พวกกระรอกนั่นละ มอลลี่ระวังนะ อุ้ย เอา กลายเป็นร่างสีม่วงไปแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ช้าไปนะ ไอ้เจ้าหน้าถังขยะ นี่ทำอะไรกับเธอเนี่ย ดูมอลลี่มัคคาวที่ใหม่กว่าและพัฒนามากกว่า นี่ตอนนี้มันจะไม่มีคำว่ามิตรภาพอันน่าเบื่อนั่น ที่จะหยุดเธอจากการฉีกกระชากแกเป็นชิ้นๆ ฉันอยากรู้จังเลยว่าเธอจะคิดยังไงกับนายในตอนนี้ โชคดีแล้วกันนะ เอาไปแล้วครับ แย่ละ คือนี่เราต้องสู้เหรอเนี่ย อย่านะ มอลลี่อย่า อุ๊ย อยู่ดีก็มี เอ่อ ขอนไม้มาบังครับได้ยังไงวะเนี่ย ต้องเหยียบหัวแล้ว โอเคครับ ต้องเหยียบหัวฮะ ดูเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยมอลลี่จะแค่กระโดดนะครับ มันก็เหยียบตอนที่มันกระโดดนี่แหละ อืม กระทืบรอบสาม อุ้ยอุ้ยมัน มัน มันขยับ มันขยับ เฮ้ย โดด อืม เดี๋ยวต้องทำยังไง เออ เป๊ะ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  มาดิ มาดิ เออ เรียบร้อย อุ้ย โอ้โห อุ้ย มันเหมือน ultimate ครับ โอ้ย แย่ละ ไม่ดีครับ กระทืบเลย เออ ตาย โอ้ เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ จู่ๆภาพก็แบบว่า ซ่าเฉยเลยครับ โอ้และเกมก็จบลงตรงนี้เลยฮะ แล้วก็ได้เป็นอะไรเนี่ยเบอร์รี่ใช่ไหมเนี่ย โอเค แต่สำหรับมินิเกมนี้ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าในมินิเกมนี้ตรงจุดแรกเลย มันจะมีรูหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปได้โดยที่ไม่ตายครับ และเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆ เราจะได้เจอกับ ซึ่งก็ตามที่เห็นนะครับ มันคือมอลลี่ที่ในตอนนี้เธออยู่ในกรงครับ ซึ่งเป็นการสื่อโดยนัยหรือเปล่าว่า หรือว่า เอ ไอ ของมอลลี่นั้นจะถูกกักขังอยู่ในเกมเกมนี้หรือเปล่า ผมขอยกตัวอย่างฉากนี้แล้วกัน เป็นฉากที่ตัวแลมลี่นั้นเบื่อหน่ายลอยมากๆ ตัวของลอยเองก็ทำการโต้ตอบได้อย่างดีครับ เหมือนกับว่าเขา interact ต่อกัน แสดงว่าลอยก็ต้องมี เอ ไอ ของเขาเองใช่ไหมล่ะครับ และดูจากสภาพ Indigo Park แล้วเนี่ยแลมลี่ก็น่าจะเป็นตัวเอกหรือว่าเป็นมาสคอตเด่นในสวนสนุกแห่งนี้ใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าหากว่ามันมีมาสคอตสักตัวหนึ่งที่โด่งดังกว่าแลมลี่ล่ะ แลมลี่จะทำยังไง ก็คงอาจจะต้องทำลาย เอ ไอ ตัวนั้นทิ้ง หรือว่าถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะต้องเอา เอ ไอ นั้นไปขังอยู่ในกรงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองคิดดูแล้วกันนะครับ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกัน จริงๆแล้วมันจะมี collectible ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นให้เราได้พูดถึงกันอีก แต่ว่าดูจากเวลาของคลิปนี้ก็น่าจะยาวเกินไปละ ผมขอยกยอดไปเป็นคลิปหน้าละกันนะ เพื่อให้คลิปมันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ แล้วเอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม